สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ ตอนนี้เราแวะกินข้าวกันก่อนเนาะนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของไอ้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เลย เลยสกลนครน้อยเนาะ เข้ากำลังเข้าเขตอุดร หรือยัง
ยังยังยัง
ยัง อีกนาน <laughs> ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> นะ จอดกินข้าวนะ เอฟ ซี เนาะ จอดแวะกินข้าวนะคะ เอฟ ซี จะดูนะ วันนี้พี่นัทจะกินอะไรกันนะคะ เจ๊ก็ลงคลิปรัวๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนคำอวยพรให้พี่นัทเดินทางปลอดภัยด้วยเนาะนะพี่นัทก็จะขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ ตอนนี้ขอพักกินข้าวก่อนเนาะนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ พัน
พ่อนัท
ไม่ใช่พนัสอำเภออะไรพันนา
พนานิคม
พันนานิคมนะคะ เอฟ ซี ยังไม่ได้ครึ่งทางจ้ะ
เหนื่อยก็พัก
ไม่ เหนื่อยก็พักหิวแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะที่
เดี๋ยวไปเอาผักก่อน
เอ่อ ไปดูอะไรอ่ะนะ เอาไปเอาผักไปเอาผักมา เอฟ ซี ขอบคุณใน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เอ่อให้ความนะคะ เอฟ ซี เนาะความห่วงใยพี่นัทนะคะ พี่นัทก็จะขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะคะ ตอนนี้เพิ่งถึงพันนานะอำเภอพันนายังไม่ได้ครึ่งทางนะพญาตื่นไปแล้วนะคะ เอฟ ซี สิบโมงนะคะ เออเก้าโมงครึ่งนะคะ เอฟ ซี พี่เพชรบอกกินก่อนนะแวะพักรถนะคะ แล้วเราจะไปต่อนะคะ หรือพอสำนี้นะคะ ก็พักกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ เราก็แวะกินข้าวกันนะ เอฟ ซี ของพี่เพชรคะน้าหมูกรอบ ของพี่นัท
เติมพลัง
เกาเหลา อ่ะกะเพราไข่เยี่ยวม้า เราต้องเติมพลังก่อนเดินทาง ให้พี่เพชรปรุง อืม นี่ เราต้องขอชิม น้ำ อือหือ โอเคเพชรปรุงเพชรจะรู้ว่าใส่น้ำตาลใส่พริกป่น หนึ่งช้อน
คือ จัดเติม
นี่พริกป่น หนึ่งช้อน แล้วก็ น้ำส้ม มา สอง สาม สี่โอเค เดี๋ยวจะฟินมากอ้าวลุยกันนะคะ เอฟ ซี จะเดินทางต่อคณะหมูกรอบ นี่เขานะคะ เอฟ ซี นี่นะยั่วๆจ้ะ ขอพักกินข้าวก่อนเด้อนะคะดูที่แซ่บไหม ลูกชายก็เรียกเลี้ยวๆอยู่ในรถนะ อืม นี่ฮะว้าวกินข้าวกัน อืม อืมแซ่บ น่ากินนะอืม อืม
เอ้ย
อืม ข้าวเด้อ ตอนนี้ก็อยู่แค่อำเภอพันนานิคม เดี๋ยวเราว่าจะไปกันต่อ พักเติมพลังด้วยเกาเหลานะคะ เอฟ ซี อืม อ่าพี่นัทจะกินให้ดู ครับ มันก็ต้องหันกล้องนะ เวลาลำบากนิดนึงนะคะ เอฟ ซี ทำคลิป ดูภาพอาจจะมองไม่เห็นอีกฝั่งนึงนะครับ อืม อืมเป็น เออ เป็นกำลังตัดคลิปอยู่ อืม คลิปนี้นะคะนี้นะครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีครับ